สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Pokemon Unite นะฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็มาเคาะสนิมกันต่อแล้วกันนะฮะกับตัวละครที่ผมจะ เล่นให้ดูนะครับวันนี้ก็อย่าไปตามได้ในคลิปนี้เลยก่อนจะเล่นก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้รับชมคลิปผ่านในส่วนของ playlist Pokemon Unite ได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับผมโอเคก็มีกิจกรรมให้ทำมากมายนะครับเดี๋ยวผมก็จะไล่รับของรับอะไรกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไป เคาะสนิมกันหน่อยนึงนะครับโหแบบไม่เล่นนานมากเลยครับ EP ก่อนเล่นอะไรเล่นฟูจิกิบานะไปใช่ไหม EP นี้จะลองเล่นนะครับสายบู๊อีกสักตัวหนึ่งนะฮะเป็นตัวที่ผมเคยเล่น นะครับเมื่อหลายเดือนก่อนนะฮะ เดี๋ยวตัวใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำเกมมาให้ดูนะครับวิธีการเล่นสายต่างๆเนาะกำลังศึกษาอยู่นะครับไม่เล่นนานแล้วอันนี้จะเป็น part นะครับผม part ของซีซั่นนี้นะฮะก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็นซาเชียนกับเจ้าโยรุอะไรวะ โย อะไรวะจำชื่อไม่ได้อ่ะ ไอ้เจ้ากระรอกที่มันคายเมสเพิ่มเลือดมาที่เป็นสีน้ำเงินอ่ะนะครับผม โอเคอันนี้รับของรับอะไรให้เรียบร้อยนะ โอเค มันเพิ่ง on ครั้งแรกไงของวันนี้นะครับก็เลยต้องรับของรับอะไรให้เรียบร้อยอันนี้จะเป็นกล่อง Unite 7 วันนะฮะก็คือเราสามารถที่จะ เล่นโปเกมอนชั่วคราวได้7วันเลยตัวอะไรก็ได้นะครับเลือกในเกมได้เลย อันนี้จะเป็นกิจของมิวทูนะฮะหมูนี้มาไม่ทันนะเสียดายมากนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะฮะ โอเคครับมาที่หน้าล็อบบี้เลยนะครับก็เดี๋ยว add เพื่อนคนนึงนะฮะนี่ครับเพื่อนจังนะฮะ ไปเลยนะครับผมนี่ ก็เดี๋ยวเล่นเลยนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้ที่ on ตอนเล่นเนี่ยคือน่าจะไม่ค่อยมีคนนะฮะ เดี๋ยวเล่นด่านมาตรฐานแล้วกันเล่นเป็นซากโบราณสถานนะครับฟ้าคาม TR แล้วกันเนาะตรงนี้ เอาครับมาเลยครับเรียบร้อย นี่ครับมาแล้วนะฮะ สุดยอดเลยนะครับ มาแหวกแนวเป็นสไตล์ MOBA มาดีกว่าช่องเราเนาะ มีเกมเยอะมากนะครับที่อยากทำลงนะฮะ ก็ add เพื่อนมาเล่นด้วยกันได้นะครับก็ชื่อ Plern Zone เหมือนเดิมนะครับ อยากจะเล่นด้วยกันอะไรยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกแจ้งไว้ลงเวลาเลยเดี๋ยวนัดกันเล่นเลยนะฮะไปนะครับผมสำหรับใครที่นะฮะ เดี๋ยวผมเลือกตัว โอเคก่อนนะ เล่นสายบูดีกว่านะ นี่ผมเล่นตัวนี้ดีกว่านะครับ จูไนเปอร์นะครับผมอยากเล่นจูไนเปอร์นะครับจูไนเปอร์เป็นตัวที่ ผมบอกเลยว่ายิงเร็วนะฮะโจมตีระยะไกลยิงเร็วแล้วก็ cri หนักมากนะครับผมเดี๋ยวอาวุธเนี่ยใส่ cri แบบนี้เลยนะครับใส่ scope lens แล้วก็โจมตีนะครับผมเล่นเลนล่างนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูคลิปตอนแรกๆได้นะผมทำไว้ใน playlist Pokemon Unite นะก็จะมีการสอนเล่นโปเกมอนตัวต่างๆนะครับก็ตัวเก่าๆสอนไปหมดแล้วนะฮะก็อย่างผมบอก10ตัวใหม่เนี่ยผมไม่มีนะฮะไม่มีลงช่องเดี๋ยวผมจะทำเพิ่มให้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยคือทำให้หมดทุกตัวแล้วไปดูได้เลยนะฮะแล้วก็วิธีการเล่นการบอกอุปกรณ์ ว่าควรใช้อาวุธชิ้นไหนอะไรเงี้ยวิธีการเล่นต่างๆสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ใน playlist ได้เลยนะครับทำไว้เป็นร้อยๆคลิปเลยนะครับสำหรับเกมนี้ ก็หยุดเล่นไปเพราะว่ามันต้องทำโปเกสก้าคือมันเยอะมากมันต้องเลือกนะครับตอนนี้เริ่มซาซาแล้วก็เลยกลับมาทำเพิ่มนะฮะอ่ะไป นะครับมันก็จะเป็นเจ้าโมโคโร่ก่อนนะฮะตัวเล็กนะฮะโมโคโร่นะครับ โอเคนี่ครับนี่ น้องเพื่อนจังนะครับลงมาแล้ว มิวนี่คือเก่งมากนะครับมิวนี่คือใช้ skill ได้โคตรเยอะเลยนะฮะเป็นตัวที่เปิด skill โคตรโกงเลยเลือก skill เลือกสายได้นะครับ วิธีการเล่นมิวเนี่ยอยู่ในช่องนะครับไปดูได้เลยนะฮะ นี่ครับ ผม เฝ้าเลนล่างก่อนแล้วกันนะฮะ จริงๆแล้วเจ้าโมคุโร่เนี่ยยืนเลนบนก็ดีนะ แต่ถ้าอยากเลเวลขึ้นเร็วไปยืนตรงกลางนะครับตรงกลางเนี่ยจะฟาร์มมอนได้ดีกว่าเลเวลขึ้นไวแต่ว่าตรงกลางเนี่ยเขาจะให้สาย speed เล่นที่เป็นพื้นฟ้านะฮะ เราสามารถยืนหลบตรงศัตรูได้ตรงพุ่งหญ้านะครับมันจะขึ้นเป็นรูปลูกตาปิดนะคือคนอื่นจะมองไม่เห็น เราก็ใช้วิธีหลบหลีกได้นี่ครับอ้าวมีตัวเดียวครับโดนนี่ครับเรียบร้อยดังไปหนึ่งฮะ คือเราไม่ต้องรอบอลเต็มนะครับ30ลูกนะครับเรามี5ลูก10ลูกเราก็ชูได้เลยนะฮะไม่ต้องรอ เพราะว่ายิ่งบอลเยอะมันจะชูช้าครับ ถ้าบอลน้อยเนี่ยมันจะชูไวนะครับเอ้ยโอ้โหแม่งเอาเพื่อนมาช่วย มันจอยนกไฟโลมาช่วยครับ เดี๋ยวหลบก่อน โปเกมอนที่มันเกิดโปเกมอนป่าเนี่ยครับที่มันเกิดกองกองนี้นะครับพยายามตีให้ได้นะฮะมันได้ EXP เยอะมากถ้าเกิดตีหมดกองอ่ะตัวใหญ่ตัวนึงแล้วก็ตัวเล็กๆ 3-4 ตัวเนี่ย EXP ขึ้นไวมากเลเวลมันจะขึ้นเร็ว เกมนี้ถ้าเกิดว่าเลเวลขึ้นไวมันจะเปลี่ยนร่างไวนะครับพอเราเปลี่ยนร่างไวเราได้ skill ไวนะครับทุกอย่างมันจะจบเร็วนะฮะ โอเค เกมนี้เก่งไม่พอครับต้องมีเทคนิคแล้วก็ทีมเวิร์กนะครับในทีมด้วยนะฮะ บางคนเนี่ยโคตรเก่งเลยนะครับแต่ไปเจอทีมโคตรอ่อนเนี่ยคือเซ็งอ่ะส่วนใหญ่เขาจะเล่นแบบสร้างทีมกันแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีแต่ random ใช่ไหมครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเลือกทีมได้แล้วนะครับก็คือเราสามารถที่จะกำหนดได้นะครับว่าเราจะใครมาเล่นบ้างก็มีบางคนอ่ะเขาฟอร์มเป็นทีมใช่ไหมเหมือน ROV ใช่ไหมเขาก็จะเลือกได้นะครับว่าเอาใครมาเล่นใช่ไหม ทีมใครทีมมันอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างผมนะผม random ผมเล่นกับใครก็ได้สนุกดีเฮ้ยโอ้แม่งมาลุมแล้ว นี่ไงล่ะดูดินะครับมิวจะเปิดโล่ได้นะครับมันจะกันคู่ต่อสู้มานะครับ แล้วมันก็จะมี skill โจมตีที่เปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับค่อนข้างดีเลยนะฮะ โอเค เร็วๆๆเพลินจังช่วยหน่อยดิ <laughs> โอเคครับ ไปครับน้องมิวไปกับมิวผมไปกับมิวนะสบายหน่อย โอเคครับอุ้ยอย่าโดรันเอ้ามาหลับอะไรในป้อมมาเรียบร้อยเลยครับ เฮ้ยไม่เอาเพื่อนมาช่วยครับเคโรมัตสึเคโรมัตสึ <laughs> ข้างบนเคโรมัตสึครับ นี่ไงยิงไปเด็นี่ไงล่ะ เมื่อกี้ที่แล้วเล่นฟูจิกิบานาก็เป็น MVP ไปนะฮะ ทำแต้มได้เยอะคิวได้เยอะนะฮะ ก็ได้ MVP ไปครอบครองไม่รู้วันนี้จะได้ไหม ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับตัวนี้นานมากเลยครับ นี่ครับ คือถ้าสไตล์นะครับ Plern Zone เนี่ยเล่นสายบู๊อย่างเดียวเลยนะครับเล่นสายต่อสู้นะฮะสายโจมตีนะครับสาย sup เนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ sup ไม่ค่อยเป็นนะฮะบู๊อย่างเดียว เอาละครับเก็บตรงกลางได้หมดเลยนะครับโอ้โหเลเวลอะไรเลเวล6แล้วนะฮะ อ้าวเดโรรันครับมาทำไม นี่กลับบ้านเลยอย่ามันสู้ไม่ได้มันจะกลับไปเนี่ย <laughs> เดินหนี หนีก็โดนนี่ครับเฮ้ยกดที่มูเซลตีก่อนนะครับไอตัวนี้เป็นตัวพลังจิตนะฮะ ได้บอลตั้ง5ลูกนะได้บอลค่อนข้างเยอะนะครับ ดังไปเลยเรียบร้อยครับเอาละครับมาแล้วผมเล่นสายเย็บเงานะฮะ สายเย็บเงาแม่งโคตรแรงครับบอกกันเลยสายเย็บเงาเนี่ยมันจะยิงเป็นกระสุนม่วงนะฮะแล้วสามารถชาร์จได้ด้วยนะถ้าชาร์จมันจะแรงมากแต่ว่าต้องกะระยะให้ดีเนี่ยพอมันชาร์จมันจะเป็นกระสุนลูกใหญ่นะครับโคตรแรงบอกกันเลยแบบว่ายิงทีหัวแตกอ่ะเคยเล่น เกมยิงปืนพวกหัว sniper ไหม อารมณ์เดียวกันเลยจูไนเปอร์ผมเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวยิงให้ดูนะฮะ ulti นี่คือยิงเป็นกระสุนปืนกลเลย เฮ้ยโอ้โหโดนหยุดก่อนอ่ะแล้วครับก็ใช้ skill แฝงเงานะ skill ของเราก็จะเป็น skill ที่ล่องหนได้แป๊บหนึ่งเฮ้ยจะตายแล้ว ทันไหมทันครับทันครับเร็ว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 เก็บเบอร์รี่กันเลยครับ เบอร์รี่มันจะเพิ่มเลือดได้นะครึ่งหนึ่งเลย โอเคเก็บเจ้า rabbit ก่อน เจ้ากระต่ายน้อยนะครับ โอเค เดี๋ยว8เอ้ยมาแล้วโอ้โห นี่อย่ายิง นี่โอ้โหเกือบตายครับ นี่ไงโดนไปดิ เคโลมัดซือโอ้โหตายครับผมบอกแล้วว่ากระสุนมันหนักนะฮะเอ้ยเก็บด้วย เก็บด้วยเฮ้ยโอ้โหมาแล้วครับนี่ยิงทะลุ2ตัว เอาละครับเก็บตรงนี้เลยครับ เก็บไอ้พวกเลจิสติลพวกตระกูลเลจิด้วยนะครับมันจะให้ buff ให้อะไรต่างๆเอาด้วยนะ ถ้าเป็นพวกเลจิล็อกก็จะให้พวก buff โล่ buff เลือดนะฮะ มันจะมีอันนี้ก็เป็นพวกโล่นะครับโดน damage เบาลงพวกเพิ่มพลังโจมตีนะครับดังมาเลย740แต้มครับไป เฮ้ยโอ้โหโดนสกัดก่อน แม่งเลย ulti ยิงใส่หน้าเลยครับตาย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  นี่ละตายตายไหมโอ้โหเอ้ยมาชูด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  นี่เลย40แต้มครับป้อมแตกไป1แล้วนะครับมาครับต่อเลยครับ ไหนยาโดรันเอ้ยยาโดรันมันมี skin ด้วยว่ะ นี่แหละเอ้ยโอ้โห ชาร์จเข้าหัวอุ้ยไม่ตายครับตัวแตกครับไม่รู้โดนกระสุนใครตอนเนี้ย ตะลุมบอลโคตรมั่วเลย มาครับไอ้อุ้ยมาแล้วไฟโลมาแล้วไฟโลแม่งตีหนักนะครับระวังให้ดีเลยมันจะมีท่า Brave Bird นะครับที่มันจะพุ่งมาสอยนะครับแรงมากครับผมกันเลยนะแต่ว่าบังคับยากนิดนึงนะฮะ ต้องมีความสามารถเล็กน้อยอย่าจิรอน เอาละครับป้อมนี้โล่งครับเหลือยารันตัวเดียว เอาละครับโอ้โหมันลากอะไรกันมาเนี่ยดูเถื่อนมากนะครับ อย่าลากมาเยอะแม่งกระตุกเดี๋ยวก่อนเอาละครับดังกันเลย9แต้ม นี่ล่ะเรียบร้อยนะครับเหลือ91นะครับไปกันต่อเลยนะฮะ แกงก้าแกงก้าแกงก้านี่สายเข้าป่านะครับ นี่ครับเบอร์รี่สีเขียวๆก็เก็บได้นะครับมันจะเพิ่ม speed มันจะเดินไวโอเคมาเก็บจิทลิสตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเหลือ2นาทีสุดท้ายเนี่ยบอสเลโคซ่าจะเกิดนะครับบอสเลโคซ่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตีได้เนี่ยนะครับเราจะดังป้อมแบบว่า2เท่านะแล้วก็ไม่ต้องชาร์จด้วยนะฮะ ปกติเราจะต้องชาร์จใช่ไหม พอเราฆ่าบอสได้เราไม่ต้องชาร์จเลยเราก็ดังคูณ2ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่เกมนี้ครับเขาจะปิดบัญชีกันที่2นาทีสุดท้ายนะบางคนเนี่ย8นาทีแรกเนี่ยนะครับนำมาก่อนเลยแต่มาแพ้2นาทีสุดท้ายก็มีนะครับเพราะว่าโดน2เท่ากระจายเลย บางคนเนี่ยเขาจะเล่น late game เลย2นาทีสุดท้ายบางคนก็จะใส่ตุนไว้ก่อนนะครับ เกมมันพลิกได้เรื่อยๆนะเกมนี้ครับยิงก็ไปดิเข้าตูดเข้าตูด โดนไปดิครับยาโดรันแม่งถึกยาอะไรมันถึกมากนะมันมี skill เพิ่มเลือดด้วยนะครับ เอาดีอุ้ยหัวแตก ฟาวปอมก็โดนนี่ครับนี่ตัวเดียวไม่ค่อยห่วงมาแล้วครับมิวมาช่วยแล้วว่าเชื่อมิวหายไปไหนไปวิ่งเล่นนี่เอง โอเคมิวเปิดโล่ไว้ครับมิวเปิดโล่ไปสิ โอเค โอเคอุ้ยมิวใช้ Electric Ball ของปิกาจูนะครับโอ้ยไม่มี skill เลียนแบบด้วยไงมิวเขาจะเลียนแบบทุกตัวนะครับ Electric Ball ของปิกาจูนี่คือวิ่งตามนะคุณจะยิงโดนไม่โดนบอลมันจะมาหาศัตรูเลยนะฮะถือว่าค่อนข้างดีโอเค17แต้มครับตูมเรียบร้อยครับเหลือ57นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยเราเหลือ2เราโดนไป2ป้อมแล้วเหรอโอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่ได้มองเลยนะครับ ไปแล้วโดนไป2ป้อมนี่ไงอุ้ยเกี่ยวงานนี่หว่า โอ้โหเกือบ โอ้ยไม่มี stack นะครับไม่มี stack เย็บเงาเลยนะฮะ ตอนนี้เย็บเงาผมเป็นเย็บเงา plus เย็บเงาบวกนะฮะมันจะมี damage ที่แรงขึ้นด้วย เอาละครับต้องไปตีป้อมเพิ่มโอ้โหตัวโดนน้ำอยู่นะฮะตัวนี้โอ้โหอะไรวะน่ะ2ตัวเอาดีคุยเข้าหัวครับเกียวน้ำมันจะบางหน่อยมันตีเร็วตีแรงนะมันจะบางฮะ เอาละครับเรียบร้อยครับตรงกลางโล่งๆจัดไป5แต้ม โอเคเหลือ35ครับป้อม2จะแตกเอาครับนัวดิครับเฮ้ยไอ้กระรอกนี่ไง เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโดนตดมันเลอไม่ใช่ตดมันเลอใส่ครับเราสามารถเก็บเบอร์รี่มันได้นะครับเบอร์รี่มันเนี่ยจะเพิ่มเลือดได้ทุกตัวเลยนะใครมาเก็บก็ได้ครับ แต่มันชอบโยนเบอร์รี่มา5ไปแล้วมันเก็บเองไงแต่ถ้ามัน ลนๆหน่อยมันก็จะมั่วครับเรียบร้อยครับป้อมแตกไป2นะฮะเท่ากันแล้วนะฮะเอาละครับตอนนี้ ไปหาป้อมทั้งบนดีกว่า ไปเฮ้ยตรงกลางมาแล้วครับเลโคซ่ามา เอาละครับลุมเลยครับ ulti รัวๆมาพอดีครับใครตี เลโคซ่าได้30บอลนะครับผมบอกกันเลยโอ้โหตอนนี้ก็ทีมเรากำลังลุมอยู่ครับมาแล้วครับมิวมา <laughs> เฮ้ยมิวเป็นคนตี มิวมาที่หลังดังกว่าครับโอ้โห รู้สึกว่ามิวจะมาตีอยู่ดอกหนึ่งมั้งคิวได้เลย <laughs> เอาละครับไปชูดเลยครับ15ลูกนะฮะชูดได้30นะครับผมจัดไปเลยครับอุ้ยลุมชูดลุมชูดชูดด้วย ไม่ทันโอ้โหแตะป้อมแตกก่อนนะครับป้อมเขาไม่เหลือแล้วนะฮะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชูดป้อมหน้าป้อมหลักแล้วกันนะครับผม ผมชูดได้ผมได้30แต้มครับไม่ต้องชาร์จด้วยจึงเต็มเลยตึงเรียบร้อยครับโอเคเราก็มาอยู่แถวๆป้อมไปแหละ ก็ตีมอนแถวนี้ก่อนนะครับแล้วพอบอลมาก็มายิงครับ โอเคอุ้ยทีมเรานำเลยครับโอ้โหเห็นไหมผมบอกแล้วว่าตอนแรกทีมเราตามอยู่นะครับป้อมเปิ่มแล้วก็เสียเปรียบใช่ไหมแต่พอเราจัดการเรโกซ่าได้ครับทีมกลับมาพลิกนำเลยนะฮะ โอ้ยโอ้โหโดนครับอะไรวะเนี่ย ตายครับโอ้โห บาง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 ทำไมเราไม่มีบอลเลยวะ บอลอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหผมเสียเวลาไปประมาณเกือบ 3-40 วิแล้วเนี่ยยังคิวใครไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปหาก่อน โอ้ไม่ได้เลยครับเร็ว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  โอ้ย โอ้โหเสียไปเกือบ1นาทีนะครับผมยังไม่ได้ชูดเลย สงสัยจะไม่ได้ MVP แล้วนะฮะ ถ้าโชคดีก็คือตุนไว้เยอะ ผมรอสอยอ่ะนี่ไงนี่อุ้ยวืด <laughs> เล็งไม่ดีนี่ไงช่วยกันสอยครับโอเคได้3แต้มครับมาขอหน่อยนึง ได้6จ๋อมเอ้ยได้8แล้วเมื่อกี้4เหรอโอเค8 7คือชนะแน่ๆแหละนะครับแต่ว่าแม่งชนะโดยที่เราเป็น MVP หรือเปล่าไม่รู้นะฮะเร็วเร็วเร็ว2 1 0โอ้โหไม่ทันครับ เรามาดูกันว่าใครจะได้ MVP นะครับแต่ชนะแน่ๆแหละทีมเราอะนะครับ เราไปดูกันนะครับ ยังไง ชนะอยู่นะโอเค6-4นะครับ อุ้ย MVP ครับโอ้โหเฮ้ยมิวได้คะแนนเยอะสุดนะครับ157นะครับผมเพลินจังนะแต่ว่าเราได้ MVP ครับเพราะว่าเรามีการสู้แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนเยอะกว่านะฮะทำแต้ม138นะครับจัดไปเลย MVP โหชนะมิวแค่2คะแนนเองนะครับผมโอเคนะครับนี่ก็คือการเคาะสนิมอีก1ตัวนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยจะมีการ รีวิวโปเกมอนนะครับใหม่กันแล้วแหละว่าตัวใหม่มันเล่นยังไงนะครับสำหรับตัวเก่าเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีทำซ้ำแล้วก็สามารถรับชมกันได้นะครับผมใน playlist โปเกมอนอยู่ในได้เลยนะครับเดี๋ยวทำต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับนี่ครับพอชนะจะมาอยู่แถวหน้านะครับผมตรงนี้